ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ก็มี FC คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ <coughs> จะได้เลขบนเนาะครับ FC ที่ว่าได้7กับ0มันมี2สูตรด้วยครับ FC นี่ สังเกตมั้งนะครับเนี่ยอันนี้ก็ได้7กับ0อันนี้ก็ได้7กับ0แต่ว่าเลขมันบวกกันคนละอย่างครับ FC แต่ว่าตัวบวก3เนี่ย คงที่มันจะคือกัน นะครับแต่ว่าเวลา บวกกันเนี่ยมันคนละอย่าง แต้มก็บ่เข้าใจว่าเป็นสูตรใดเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าตัวนี้ก็ บวกหลายคือกันแต่ว่าบวกคนละตัวกันครับ FC ตัวนี้มันจะมีบวกคงที่ แต่ว่าสูตรนี้พ่อแต้มเคยลงให้ไปแล้วล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่า FC ได้เห็นบ่ นะครับเนาะแต่ว่าก็เก่งทั้งสองสูตรครับ FC นี่ เห็นบ่ครับเอาตัวนี้เนาะครับเนาะอันนี้6กับ9อันนี้9กับ2ส้นกัน9มันก็ออก94บ่ครับอันนี้0กับ3อันนี้ก็0กับ3ส้นกันทั้งสองตัวแต่ว่ามาออก83นะครับ อันนี้ก็9กับ2อันนี้ก็2กับ5ก็ส้นกันอยู่ที่2ก็มาออก32นะครับ FC นี่ครับงวดนี้มันส้นกัน7กับ0 7กับ0คือกัน สูตรเก่งอยู่ครับ FC สูตรหวยพ่อแต้มเก่งอยู่แต่ว่าคนจับบ่เก่ง นะครับเนาะ FC ก็เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หรือว่าจะเอาทั้งสองสูตรนี่บ่ครับ FC เดี๋ยวพ่อแต้มจะลงให้สูตรนี้ก่อนเนาะ นี่ครับรู้สึกว่าสูตรนี้ยังสิบ่ได้ลงอยู่แต่ว่าสูตรนี้พ่อแต้มเคยลงให้ ไปแล้ว แต่ FC ผู้เขาว่าใหม่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังพ่อแต้มเขาสิลงให้อีกก็ได้ เอาสูตรนี้ก็ได้ก่อนเนาะครับ FC เนาะสูตรนี้ก็เดินดีครับมาหลัก10หลักหน่วยคือกัน ครับ7นี่ไปหลักร้อยก็สร้างมันแต่ว่า0มันก็เข้า แม่นบ่ครับเข้า03อยู่เนาะ ครับถือว่าเป็นของแถมไป7นี่ เดี๋ยวพ่อแต้มลงสูตรนี้ให้ก่อนครับก็สิเฮ็ดได้เบิ่งนี่ล่ะจัก2งวด3งวด นะครับพ่อแต้มบ่ได้คำนวณ ครับเนาะ สูตรนี้อยากได้ก็คอมเมนต์มาอีกก็ได้นี่ ครับ เอาว่าแล้วพ่อแต้มพาเฮ็ดเนาะครับเนาะ สองงวด กับงวดที่จะถึงเนาะ FC เนาะ3 3 1 5 8 3ล่าง4 2 3 0 0 2 8 4 8 7 6 929 332 298โอ้ ล่าง83 298 604 210ครับ บทที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเนาะ943 703ล่าง75 5 4 0 631 432ครับ FC อันนี้ ตัวนี้จะเป็นเลขหน้านะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่สอง เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายครั้งที่สองครับ FC ที่เข้าใจแล้วเนาะครับเนาะนี่เนาะ อันนี้เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง นี่เลขหน้าครั้งที่สอง540เนี่ยพอแต้มให้เบิ่งซ้ำนี่540แล้วก็มา631 631ท้ายครั้งที่สอง432นะครับเนาะ432ครับ FC บัดนี้เอาตัวนี้มาบวกมากันเนาะครับ FC เนาะ หลักแสนนะครับ FC ตัวนี้มันจะมีบวก บ่มีบวกคงที่อยู่นี่แต่ว่าจะมีบวก3อยู่นี่ครับ FC ครับ หลักแสน หลักแสนสองเทือ หลักหมื่น หลักหมื่นกับสองเทือ แล้วหลักหน่วย เทือหนึ่ง เลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยครับนี่ เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบ 3เทือ หลักสิบนะครับ3เทือ เลขท้ายครั้งที่2หลักสิบนี่เทือหนึ่งครับ FC เดี๋ยวพอเตรียม mark ไว้ก่อนเนาะ ครับ FC บวกไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้หลักแสน3บวก3เป็น6นะครับเนาะ6บวก อันนี้ก็หลักหมื่น3บวก3เป็น6 6บวก หลักหน่วยบน3บวก3กับมาบวก3อีก อันนี้บวก3เทือครับ3 8 24 24พอแต้มจะนับเอาตัว4เนาะครับเนาะ4บวก7บวก ครับ FC ได้29 29 29ห้องเก่าตัวเก่านะครับ FC เนาะ9นี่ครับ9บวก3เป็น12นี่ครับ ครับต่อมา สัตว์อยู่เนาะครับเนาะ FC เนาะ2 9 18พอแต้มมีนับเอาตัว8เนาะครับเนาะ8บวก2บวก2เป็น4 4บวก2บวก2บวก3 0ก็บ่ต้องบวกเนาะครับเนาะก็มาบวก1เลย1บวก นี่ครับ FC ได้17 17 17เท่ากับตัว7เนาะครับเนาะ7นี่ครับ7บวก3เป็น10แม่นบ่ครับเราก็ใส่0ครับ เอางวดที่จะถึงนี่เนาะครับเนาะงวดเดือนตุลา วันที่1ตุลาขอให้โชคให้มันให้เดินต่ออีกเนาะครับ FC เนาะ2 9 18พอแต้มเป็นนับตัว8เนาะครับเนาะ8บวก4บวก4เป็น8 8บวก3บวก5บวก3บวก3เป็น9เนาะครับเนาะ9บวก3บวก ได้6ครับ FC 36 36เฮาเก่าแต่6เนาะครับเนาะ6 6ตัวนี้มาบวก3คงที่ครับ6บวก3เป็น9นี่ครับ FC 6บวก3เป็น9 งวดนี้มันก็มาเข้า2นะครับเนาะ หลักหน่วย ครับมาเข้า2ล่าสุดที่เราเห็นนำกันครับ FC 0ก็มาเข้าหลัก10 7ก็มาเข้าหลักร้อยแม่นบ่ครับนี่ครับ ก็ถือว่า หลัก10หลักหน่วย ครับ งวดนี้ได้6กับ9นี่ครับ FC มานี้พ่อแต้มสิเอามาให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อให้สังเกตครับ ที่จริงมันเข้ามาหลายงวดกว่านี้พ่อแต้มลงไว้บ่หลายงวด ลงไว้ซ้ำนี่ FC สังเกตมึงครับเห็นบ่ มาแต่แถวนี้เบิด เห็นบ่ครับ มาแถวนี้7นี่คือไปหลักร้อยเห็นบ่ครับ มันมักมาแต่หลักหน่วยนี่ นะครับให้สังเกตมึงนะครับเด้อ เนี่ย งวดนี้มันสิมานี่บ่ <laughs> เขา บ่ระวัง6กับ9นี่ นะครับเนาะ ครับเอา แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อสูตรเลขบนเนาะครับเนาะบน ครับ ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับ FC เนาะผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ FC คอมเมนต์มาหรือบ่ได้คอมเมนต์มา อยากได้สูตรไปเบิ่งสูตร 2ตัวมาตัวเดินดีเนี่ยก็หายากอยู่เนาะครับเนาะ FC เนาะ ถ้าแม่นเฮาเอา บ่ไปจับคู่บ่หยังก็เรียกเอาวิ่งเอาก็ได้ครับ FC ครับคืองวดที่ผ่านมาถ้าเฮาวิ่งบนนี่ทั้ง2ตัวนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย แม่นบ่ครับ FC เนาะครับขอให้เดินต่อเด้อ ขอให้ FC ที่เขาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคให้มันเอาไปจับคู่ นะครับ FC เนาะพ่อแต้มจับคู่ก็บ่เก่ง จับคู่บ่ถูกให้ FC ได้สูตรไปแล้วเฮาก็หาเบิ่งอีกใส่อีกสูตร หาคู่มันเนาะครับ FC เนาะ ครับ เอาเขามาแล้วอย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้ม FC คอมเมนต์มาในพ่อแต้มก็เอาจะเอาลงให้ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับเนาะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่ง มาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เอาพ่อแต้มยศก็มาสัดๆกว่าเก่าครับบานนี้ ครับแคปหน้าจอไว้เบิ่ง เอาไปคำนวณเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับผม